เออ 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 ร้านนี้อร่อยมากนะครับ ดูคนต่อคิวกิน อันนี้ก็อาหารเช้าของโรงแรมนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ บัวหิน ออกจากโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อนะ
Street art
อ๋อ street art นะครับ ระวังระวังรถด้วยปู่ ซ้ายขวา
เขาบอกว่าถนนมีไว้ให้
เอ้ยรถ
รถวิ่งไม่ให้คนเดิน
วิ่ง โอ้ยแต่ถูกใจโรงแรมนี้มากเลยนะ โรงแรมโคตรดี
อะไรเราเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไป street art ก็ประมาณ 15 นาที 20 นาทีนะครับ จากโรงแรม
ต่างจากเมื่อวานนิดหน่อยนะคะ
อ่ะ วันนี้เพื่อนเพื่อนผมกลับมาแล้วครับ
เออ ไอ้เนี่ยเมื่อวาน
<laughs> เพิ่มเติมคือความร่าเริง
ความรัก
<laughs> โอ้เดี๋ยวร้อนจะเป่ง
ไม่ร้อนแล้ววิตามินดีบ้าง
โอ้ ไหว้ศาลเจ้า ไหว้ขอพร อย่าขอเยอะเพื่อน
Selamat datang ครับผมที่นี่จะชื่อว่า Chew Jetty ครับผมเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่ขายของที่ระลึกครับผมแล้วก็เป็นชุมชนหมู่บ้านริมน้ำ
<laughs> ไปรอหน้า อ่า
บริเวณของช่องแคบปีนังที่จะเห็นฝั่งบัตเตอร์เวิร์ธแล้วก็ฝั่งเกาะปีนังครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมกัน
เชิญกันครับ
ก็จะมีของขายทั่วไปก็เหมือนบ้านเรานี่แหละ ก็ขายของที่ระลึกที่ระลึกอะไรเงี้ย
ฟีลเหมือนตลาดน้ำอัมพวา
อ่า
ไอ้ลูก
No ice.
มานั่งกินไหม
อ๋อ เดินก่อนไหมพ่อเดี๋ยวค่อยมาพัก นี่ก็เป็นเรือของชาวบ้านของชาวประมง
ไม่พูดอะไรหน่อยเลยคะ เป็นไงคะ
ร้อน
ไอ้ที่อ่านออกไหมเนี่ย
อ่ะ
เออ
ภาษาจีนอ่านไม่ออก
นี่เขา ศาลเจ้าเฮงเฮง
อ่ะ ใช่เหรอ เป็นไงบ้างครับร้อนไหมครับ
ใครมาเนี่ย
ร้อนครับ ไปนั่งกินแล้วนะครับ
ใคร ใครมานี่ใครมาที่นี่เฮงเฮงทั้งนั้นเลยนะ
กินไอซ์โบว์
เออ
เออศาลเจ้าเฮงเฮง
อ่า
ใครมาที่นี่เฮงแล้วรวยๆทุกคนด้วย
โอเค
ครับ
<laughs>
มือกล้องถ่ายมือกล้อง ที่นี่คือมาเลตรงนี้คือ ศาล เจ้าศาลเจ้าอะไร
ศาลเจ้าเฮงๆไง
ปู่บอกว่าศาลเจ้าเฮงๆแต่จริงๆแล้วมันชื่อว่าศาลเจ้ากังเทียงกง ซึ่งแปลว่าตำหนักที่สำนักในฟ้า
โอเค นี่นะครับคนภาค <laughs> ศาลเจ้าอะไรนะ
ศาลเจ้ากังเทียนกง
เออ เออ เอาซีเอาซี
นี่เขามีแรงละ
<laughs> อันนี้เอแคร์ทุเรียนนะครับ ของปีนัง ลองดู
นู่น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  คนนู้นบอกว่า
อืม
ได้ไหม
อือหือ
พี่หลีบอก
เหมือนครีมใส่ทุเรียนแล้วก็มีแป้ง
แซ่บปะ
ก็อร่อยอยู่ ได้อยู่
ไอติมลิ้นจี่
ได้นะ
อันนี้เอแคร์ช็อกโกแลตค่ะ
เออเอาลองลองลองอร่อยไหม
อร่อยมาก
เอา
แต่ลิ้นจี่มะม่วงช็อกโกแลตอร่อยมาก
ร้อนมากๆเลยทุกคนร้อน ร้อนเหมือนบ้านเรา
อร่อยจริงๆไง
ทุเรียนไหมครับ
เดินข้ามถนนที่มาเลเซียนี่ต้องระวังหน่อยนะครับ เขาบอกว่าถนนมีไว้ให้รถวิ่งนะครับ ไม่มีไว้ให้คนเดินนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังหน่อย
ชิดซ้ายชิดขวาชิดขวา
ถ้าในกรณีที่มีรถมาชนเราอะไรเงี้ย เราก็ต้องจ่ายค่าซ่อมรถให้เขานะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
ทางวันเวครับ
อันนี้เราก็เข้ามาชม street art แล้วนะครับ มันเป็นจุดแรก
ใช่ครับอันนี้เริ่มมี
อันนี้คือนี่ร้านก่อตั้งตั้งแต่ตอนนั้น ดูตอนนี้ โอ้โห สุดยอดมาก เออ street art โคตรร้อน อันนี้ก็เป็นจักรยานสามล้อที่เขาให้ <laughs> เช่านะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองร้านนี้นะครับไอซ์บอล นี่ไอซ์บอลเรนโบว์อ่ะลองชิมลองชิม เป็นไงบ้างครับ
อร่อยแบบนี้ครับ
อ๋อหรือว่าไม่จำเป็นไม่ต้องกินหรอกคุณ
จำเป็น
<laughs> น้ำมะพร้าวปีนะ เออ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 
ไปเรื่อยไป
จักรยานสามล้อนะ เยอะ เยอะมาก ดูต้นเฟื่องฟ้าโคตรใหญ่ เรากำลังเดินมากินข้าวนะครับ ไป เดี๋ยวเรามากินข้าวหมูแดงร้านนี้แล้วครับตอกตอก มีแบบ คนเยอะมาก
ไส้ ดูเส้นบะหมี่ที่เขาโยกสิครับเขาใช้หำโยก หำโยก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 
กันแล้วก็ทำมาจากหำ ร้านนี้ได้มิชลินด้วยนะครับ3 ปีซ้อนนะครับก็น่าจะอร่อยคนกินเยอะมาก นี้หมูแดงนะครับ อันนี้หมูกรอบ อ่ะลองชิมดูลองชิมดูคุณวัฒนา
ข้าวมาก่อน อืม อร่อย
แต่นี่หวานหวาน
อืม
นี่เป็นหมูแดง
ที่รับอ่ะ
อืม
หมู
โอ้ sorry
Oh, passion fruit.
เลมอนก็จะ
ไอ้ใช่ ใส่พริกเป็นไงมั้งลูก เป็นรสพริกว่ะเป็นรสอะไร
พี่สาวว่าเผ็ดขึ้นมาหน่อย กินได้อยู่นะพ่อ
ได้ครับ
มันหน้าไข่แล้วก็มีกุ้งใช่ไหมแล้วก็มีหมู
ใช่ครับ
อ่ะลองชิมลองชิมลองชิม เป็นไง
เหมือนร้านบ้านเราอ่ะ
โอเค
เป๊ะเลย
นี่ชาก๋วยเตี๋ยวนะครับก็เหมือนผัดไทยบ้านเรานั่นแหละ คล้ายๆกันเลย
อร่อยมีรสชาติเผ็ดด้วย
อะไร
อือหือ
ไม่
รสชาติ
ใครจะกินก็กินเลย
มันอร่อยนะมันมีรสชาติเผ็ดด้วย
อร่อย ก็คือเผ็ดด้วยแล้วก็ถั่วงอกกรอบดีว่ะ
ชาร้อน yes thank you เธอกินได้ทั้งหมดก่อนเสียดาย แล้ว
ตุ๋นตีน
ตีนไก่
ไก่
เป็นยังไง บ้านเรา
ก็คล้ายๆบ้านเราแหละ ร้านนี้อร่อยมากนะครับดูคนต่อคิวกิน โอ้ ดูคนต่อคิวกิน
ก็คืออิ่มแล้วอ้วกอะตอนนี้
เยอะมากเลยอ่ะ แนะนำเลยนะครับร้านนี้อร่อยมาก